กราบสวัสดีครับนี่พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมา DIY อะไรง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทำงานคนเดียวครับ และสำหรับวัสดุของเราในวันนี้นะครับก็เป็นวัสดุง่ายๆเหมือนเดิมนะครับเป็นเศษเหล็กที่ผมมีอยู่แล้วนะครับชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นเหล็กตัว C หรือว่าเหล็กตัว U แบบนี้นะครับเหล็กตัวนี้นะครับจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่สี่นิ้วนะครับเราจะตัดความยาวนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วครับและสำหรับวัสดุในชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นเหล็กฉากครับเหล็กฉากตัวนี้ก็เป็นเศษเหล็กของผมเหมือนกันนะครับเป็นเหล็กฉากขนาดหนึ่งนิ้วคูณด้วยหนึ่งนิ้วนะครับตัดความยาวอยู่ที่สี่นิ้วครับเราจะใช้เจ้าตัวนี้หนึ่งชิ้นครับและอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็จะเป็นน็อตขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับตัดความยาวอยู่ที่สี่นิ้วครับเราใช้ทั้งหมดสามตัวครับและเราก็จะใช้น็อตตัวเมียขนาดเก้ามิลลิเมตรทั้งหมดสามตัวครับ และสำหรับในขั้นตอนแรกนะครับเราจะนำเหล็กตัว C หรือว่าเหล็กตัว U นี้นะครับไปทำการตัดแต่งตามขอบต่างๆนะครับให้ดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูมีรูปร่างที่สวยงามมากกว่านี้ขึ้นอีกสักนิดหนึ่งครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับผมลืมบอกกับเพื่อนๆไปนะครับว่ามีวัสดุอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็จะเป็นเหล็กเส้นนะครับหรือว่าเหล็กแบนที่เขาเก็บเอาไว้ทำเหล็กดัดแบบนี้นะครับเราจะใช้ความยาวอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับใช้ทั้งหมดสามตัวครับ และสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำเหล็กตัว C หรือว่าเหล็กตัว U นี้นะครับไปทำการเจาะรูส่วนหัวตรงนี้ครับเราจะทำการเจาะรูเพียงหัวเดียวนะครับแล้วก็เจาะขนาดของรูอยู่ที่ประมาณสิบมิลลิเมตรครับ และสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับให้เพื่อนๆนำน็อตตัวเมียหนึ่งตัวนะครับมาทำการเชื่อมติดเอาไว้ด้านบนของรูที่เราทำการเจาะเมื่อสักครู่นี้นะครับ พอเราทำในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะนำเหล็กฉากขนาดหนึ่งนิ้วของเรานะครับไปทำการเจาะรูกันครับเราจะทำการเจาะรูเพียงด้านเดียวนะครับเจาะทั้งหมดสองรูนะครับรูที่เราจะทำการเจาะนะครับจะมีขนาดสิบมิลลิเมตรครับ และสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำน็อตตัวเมียที่เหลือนะครับมาทำการเชื่อมติดเอาไว้ด้านบนของรูที่เราทำการเจาะทั้งหมดสองรูแบบนี้เลยนะครับ พอเราได้แบบนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเหล็กฉากนะครับพร้อมกับเหล็กตัว C หรือว่าเหล็กตัว U ที่เราทำการเชื่อมน็อตตัวเมียติดเรียบร้อยแล้วนะครับมาทำการเชื่อมติดให้เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเราจะทำการเชื่อมติดเหล็กทั้งสองชิ้นนี้ให้เป็นมุมเก้าสิบองศาด้วยนะครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาที่เราได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและสำหรับในขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะนำน็อตขนาดเก้ามิลลิเมตรของเรานะครับพร้อมกับเหล็กเส้นหรือว่าเหล็กดัดนะครับมาทำการเชื่อมติดในลักษณะแบบนี้นะครับเราจะทำการเชื่อมติดเหมือนกันกับน็อตทั้งสามตัวเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมทุกชิ้นส่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการประกอบน็อตเข้ากับเหล็กฉากทั้งหมดสองตัวนะครับ แล้วก็เหล็กตัว C อีกหนึ่งตัวนะครับ ในตอนนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยกันแล้วนะครับ ว่าเจ้าอุปกรณ์ที่เรา DIY ขึ้นมาเองตัวนี้เก็บเอาไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับว่าเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรครับ และสำหรับวิธีการใช้งานเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผมจะสมมุติว่าเหล็กเส้นนี้นะครับเป็นเสาที่เราจะต้องทำการเชื่อมนะครับ โดยเราจะทำการเชื่อมเหล็กเส้นอีกหนึ่งเส้นนะครับ ให้เป็นมุม เก้าสิบ องศาหรือว่ามุมฉากแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราทำงานคนเดียวนะครับ ถ้าเป็นเหล็กเส้นเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เราสามารถจับมือนึงนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมมือนึงได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กที่เส้นยาวกว่านี้นะครับ และเราก็จะต้องทำการเชื่อมติดกับเสาเหล็กทั้งสองต้นนะครับ อย่างเช่นพวกโครงหลังคาอะไรประมาณนี้นะครับ ในตอนนี้เราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้แล้วนะครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะจับมือนึงแล้วก็ทำการเชื่อมได้นะครับ เราจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ อย่างตัวที่เรา DIY ขึ้นมาเองตัวนี้ครับสำหรับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆทำการติดตั้งเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เข้ากับเสาเหล็กของเราก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆทำการปรับระดับนะครับ ตามตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการเชื่อมนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับจะเป็นการทำงานคล้ายๆพวก ซีแคมป์ ทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้ตำแหน่งที่เราจะต้องการเชื่อมแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำเหล็กที่เราจะทำการเชื่อมติดนะครับ มาใส่ไว้ในช่องว่างของเหล็กฉากของเราแบบนี้ได้เลยนะครับ และเราก็สามารถที่จะทำการปรับขนาดของเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ตามขนาดของเหล็กที่เราต้องการเชื่อมได้เลยนะครับ ในตอนนี้นะครับเหล็กที่เราจะทำการเชื่อมติดนะครับ ก็แนบสนิทติดกับเสาเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำการเชื่อมติดได้เลยครับ เราอาจจะทำการจับเอาไว้แบบนี้กับเสาหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ไปทำการเชื่อมที่เสาอีกหนึ่งต้นก็ได้ครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะสะดวกมากกว่านี้นะครับ เราก็ DIY เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ออกมาสักสองตัวนะครับ แล้วก็ทำการจับเอาไว้ทั้งสองเสานะครับ เราก็ทำงานสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยครับ สำหรับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบทำงานคนเดียวเหมือนผมนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบทำงานคนเดียวเหมือนกันนะครับ ลอง DIY เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เอาไว้นะครับ รับรองว่ามีประโยชน์และได้ใช้งานแน่นอนครับ เพื่อนๆที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ